สินค้าไปหน้าร้านให้ลูกค้าเห็นหลายๆอย่างเนาะ ปลูกต้นไม้แล้วสวยแล้วเราก็เอาออกขายได้ อันนี้ต้นไม้ที่ ต้นไหนสวยเราดันไปขายหน้าร้านกัน ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ จะเป็นปกติ เองแค่นี้ก่อนนะคะพอละ นี่กะเพรานี่ต้น ต้นไหนสวยเราดันไปขายหน้าร้านกัน ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ จะเป็นปกติ ค่ะ สวยๆงามๆนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคอันนี้กะเพราค่ะเอาไปขาย นะคะเอาไปขายกัน เริ่มขายได้แล้ว อุ๊ยแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ เศรษฐีช้อนทองพี่เล็กก็ทำไว้เนาะ ฟ้าประทานพรก็ทำไว้ กำลังขายนะคะสวย ต้นสวยๆไป สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้เราจะออก คือตอนนี้เรา เราก็จะเอาต้นไม้ ไหนที่มันขายได้ สวยๆเราก็เอาออกไปตั้งหน้าร้านเนาะ ไปตั้งหน้าร้านให้ลูกค้าเห็น ต้นไม้ที่เราชำไว้เนาะ มันก็สมควรต้องเอาออกขาย ได้แล้วก็โอเคค่ะ ไหนที่มันขายได้ สวยๆเราก็เอาออกไปตั้งหน้าร้านเนาะ ไปตั้งหน้าร้านให้ลูกค้าเห็น ต้นไหนสวยเราดันไปขายหน้าร้านกัน ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ จะเป็นปกติ เนี่ยค่ะ นะคะ เราก็ต้อง นำเสนอพอละ นี่กะเพรานี่ต้น เองแค่นี้ก่อนนะคะ ต้นไหนสวยเราดันไปขายหน้าร้านกัน ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ จะเป็นปกติ เนี่ยเอาไหมเอาไหม โหระพาสวยๆก็มีนะคะ เดี๋ยวมันก็แตก โหระพาไปเลยปะ โหระพายังไม่เอา นะคะ เราก็ต้อง นำเสนอ ต้นไม้ที่เราชำไว้เนาะ มันก็สมควรต้องเอาออกขาย ได้แล้วก็โอเคค่ะแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ เศรษฐีช้อนทองพี่เล็กก็ทำไว้เนาะ ฟ้าประทานพรก็ทำไว้ เอาไหมเอาไหม โหระพาสวยๆก็มีนะคะ เราดูแลปลูกใส่ปุ๋ยเขาเขาก็จะงามเนาะ พอมีลูกค้ามาซื้อก็จะอยากซื้อต้นไม้ของเรา <laughs> เป็นเรื่องปกติของเพื่อนๆเออสินค้าไปหน้าร้านให้ลูกค้าเห็นหลายๆอย่างเนาะ ปลูกต้นไม้แล้วสวยแล้วเราก็เอาออกขายได้ อันนี้ต้นไม้ที่ ต้นไหนสวยเราดันไปขายหน้าร้านกัน ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ จะเป็นปกติ เนี่ยเอาไหมเอาไหม โหระพาสวยๆก็มีนะคะ กำลังขายค่ะสวย ต้นสวยๆไป ต้นไหนสวยเราดันไปขายหน้าร้านกัน ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ จะเป็นปกติ เนี่ย ไหนที่มันขายได้ สวยๆเราก็เอาออกไปตั้งหน้าร้านเนาะ ไปตั้งหน้าร้านให้ลูกค้าเห็น ต้นไหนสวยเราดันไปขายหน้าร้านกัน ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ จะเป็นปกติ เนี่ยค่ะ นะคะ เราก็ต้อง นำเสนอ กำลังขายค่ะสวย ต้นสวยๆไปแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ เศรษฐีช้อนทองพี่เล็กก็ทำไว้เนาะ ฟ้าประทานพรก็ทำไว้ เป็นเรื่องปกติของลูกค้านะคะ พี่เล็กก็ทำ ปลูกต้นไม้ทุกวันนะคะ อันนี้กะเพราค่ะเอาไปขาย นะคะเอาไปขายกัน เริ่มขายได้แล้ว เปิดสินค้าไปหน้าร้านให้ลูกค้าเห็นหลายๆอย่างเนาะ ปลูกต้นไม้แล้วสวยแล้วเราก็เอาออกขายได้ อันนี้ต้นไม้ที่ กำลังขายค่ะสวย ต้นสวยๆไปเดี๋ยวมันก็แตก โหระพาไปเลยปะ โหระพายังไม่เอา ต้นไม้ที่เราชำไว้เนาะ มันก็สมควรต้องเอาออกขาย ได้แล้วก็โอเคค่ะเองแค่นี้ก่อนนะคะ นะคะ เราก็ต้อง นำเสนอ โหระพาสวยๆก็มีนะคะ แล้วเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ เศรษฐีช้อนทองพี่เล็กก็ทำไว้เนาะ ฟ้าประทานพรก็ทำไว้ อันนี้ยอดถ้ามันนั่นพอเด็ดออกมันไหม้ พอละ นี่กะเพรานี่ต้น แล้วเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ เศรษฐีช้อนทองพี่เล็กก็ทำไว้เนาะ ฟ้าประทานพรก็ทำไว้ เอาไหมเอาไหม โหระพาสวยๆก็มีนะคะ อ่ะ นะคะ เราก็ต้อง นำเสนอพอละ นี่กะเพรานี่ต้น อันนี้ก็คือการปักชำนะคะชำ อันนี้ปิดแล้วเนี่ยสวยเออสินค้าไปหน้าร้านให้ลูกค้าเห็นหลายๆอย่างเนาะ ปลูกต้นไม้แล้วสวยแล้วเราก็เอาออกขายได้ อันนี้ต้นไม้ที่ กำลังขายนะคะสวย ต้นสวยๆไป ต้นไม้ที่เราชำไว้เนาะ มันก็สมควรต้องเอาออกขาย ได้แล้วก็โอเคค่ะ อันนี้ยอดถ้ามันนั่นพอเด็ดออกมันไหม้ เออสินค้าไปหน้าร้านให้ลูกค้าเห็นหลายๆอย่างเนาะ ปลูกต้นไม้แล้วสวยแล้วเราก็เอาออกขายได้ อันนี้ต้นไม้ที่ เราดูแลปลูกใส่ปุ๋ยเขาเขาก็จะงามเนาะ พอมีลูกค้ามาซื้อก็จะอยากซื้อต้นไม้ของเรา <laughs> เป็นเรื่องปกติของเพื่อนๆค่ะ สวยๆงามๆนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค เอาไหมเอาไหม โหระพาสวยๆก็มีนะคะ เนาะ เอาต้นไม้ออกไปไปวางขายเนาะคะ ต้นโหระพากะเพราของเรากำลังงามๆเลยเนาะ อันนี้ยอดถ้ามันนั่นพอเด็ดออกมันไหม้ กำลังขายนะคะสวย ต้นสวยๆไปอันนี้กะเพราค่ะเอาไปขาย นะคะเอาไปขายกัน เริ่มขายได้แล้ว อุ๊ยเดี๋ยวมันก็แตก โหระพาไปเลยปะ โหระพายังไม่เอา ไหนที่มันขายได้ สวยๆเราก็เอาออกไปตั้งหน้าร้านเนาะ ไปตั้งหน้าร้านให้ลูกค้าเห็น สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้เราจะ ออก คือตอนนี้เรา เราก็จะเอาต้นไม้ สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้เราจะ ออก คือตอนนี้เรา เราก็จะเอาต้นไม้เองแค่นี้ก่อนนะคะ นะคะ